แต่ก่อนโอ้โหโต๊ะหลังนี่คือตลกคาเฟ่นี่ดังๆนี่มาล้อตอกโอ้โหมามากันเยอะฮะมากันทุกวันพอเขาเลิกเขาจะมากินที่นี่ต่อร้านข้าวมันไก่ซุ่ยเฮงนะครับเปิดมาแล้วหนึ่งร้อยสิบปีครับผม
ถุงขยะฮีโร่ หนาชัวร์ตัวจริง มั่นใจใช้ฮีโร่
รสชาติที่เราจำได้อาจจะไม่ใช่แค่รสชาติจากลิ้น แต่มันอยู่ในความทรงจำ ถนนเจริญกรุงช่วงเช้า กลิ่นน้ำซุปหอมที่ลอยมาแต่ไกล เสียงเขียงสับไก่ที่ดังเหมือนนาฬิกาปลุกของคนแถวนั้น ร้านข้าวมันไก่หน้าปากซอย ที่ใครต่อใครก็เรียกติดปากกันว่าซุ่ยเฮง ไม่ต้องมีป้ายไฟ ไม่ต้องแต่งร้านใหม่ แต่คนก็ยังเรียงรายเข้าร้านไม่ขาด รุ่นอากงพาอาม่ามากิน รุ่นพ่อรุ่นแม่ พาเรามานั่งโต๊ะตัวเดิมเช่นกัน และวันนี้เราเองก็ยังคิดถึงรสชาตินี้อยู่ ร้อยปีผ่านมาสิ่งที่เปลี่ยนคือเมือง แต่สิ่งที่ไม่เปลี่ยน คือความรู้สึกเวลาตักเข้าปากคำแรก ข้าวมันไก่ซุ่ยเฮงที่ทำให้เราคิดถึงบ้าน คิดถึงบรรยากาศแต่เก่าก่อน ร้านเปิดทุกวัน หกโมงเช้าถึง สามทุ่มนะคะ ร้านอาหารไหนๆก็ได้ใช้แน่นอน ถุงขยะฮีโร่หนาชัวร์ตัวจริง รุ่นนี้แบบหนาพิเศษ หนากว่ามาตรฐานถึง สาม เท่า ทิ้งเยอะแค่ไหนก็ไม่ต้องกลัว เพราะฮีโร่เอาอยู่ ดึงกันให้เห็นเห็น หนาจริง เหนียวจริง ทนจริง ถ้าขยะมีน้ำก็ไม่รั่วไม่ซึม ที่สำคัญใช้พลาสติกรีไซเคิล ไม่มีกลิ่นเหม็น เหมาะมากค่ะสำหรับร้านอาหาร